ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเนาะในแต่ละค่ำคืนเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันอ่ะวันนี้ยังพอมีบอลเหลืออยู่นะวันจันทร์เดี๋ยวมาดูกันมีคู่ไหนกันบ้าง มีสี่คู่พอดีเลยวันนี้ในสี่ลีกใหญ่เนาะก็จะเป็น อิตาลีสองคู่ ไอทางอังกฤษหนึ่งคู่แล้วก็ทางสเปนหนึ่งคู่ ทางอิตาลีสองคู่เป็นเอมโปลีเจอกับอูดิเนเซ่แล้วก็ไกยาลีเจอกับทางโตริโนส่วนทางอังกฤษก็จะเป็นเอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลสเปนจะเป็นเกตาเฟ่เจอกับแอตเลติกบิลเบาวันนี้เลือกคู่เอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลมาเป็นคู่เอกของเราเนาะที่เราจะมาวิเคราะห์กันลึกหน่อยแล้วกันเนาะอ่ะดูตามนี้เลยเนาะเอเวอร์ตันวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะวันนี้เป็นคู่ตกค้างของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคู่สุดท้ายของ week นี้มาเตะกันในคืนวันจันทร์วันนี้เตะกันเวลาตีสามเลยนะที่บ้านของเอเวอร์ตันกูดิสันพาร์คเดี๋ยวมาดูกันมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้บ้าง อากาศก็เย็นเหมือนเดิมนะที่อังกฤษตอนนี้หกองศาไม่ใช่ที่อังกฤษนะที่บ้านเราก็เย็นนะอ่าตอนนี้ประเทศไทยเย็นทุกพื้นที่แล้วเนาะก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันเนาะอ่ะมาดูคู่นี้กันอาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตัน มาดู head to head กันก่อน head to head หกนัดล่าสุดที่เจอกันมาล่าสุดเอเวอร์ตันชนะไปสามแล้วก็มีเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็อาร์เซนอลชนะสองครั้งส่วนสองนัดล่าสุดที่เจอกันมาก็เมื่อตอนเดือนเมษากับเมื่อปลายปีที่แล้วก็เป็นเอเวอร์ตันชนะได้ทั้งสองแมตช์เนาะก่อนหน้านั้นก็มีอาร์เซนอลชนะ สามสอง เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ เอเวอร์ตันชนะ หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ นี่ก็สถิติค่อนข้างสูสีกันนะเวลาเจอกันสำหรับคู่นี้เอเวอร์ตันชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็อาร์เซนอลชนะได้สองนัด มาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะสำหรับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่ที่สิบห้าเลยนะค่อนข้างกลางตารางค่อนไปทางท้ายๆเลยนะจะอยู่ในโซนตกชั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ โซนตกชั้นอยู่ที่สิบคะแนนเอเวอร์ตันสิบห้าเนี่ยคือโอ้โหไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะห่างจากโซนตกชั้นแค่ห้าคะแนนเองเนาะแข่งไปสิบสี่นัดชนะสี่เสมอสามแล้วก็ แพ้ไปถึงเจ็ดนะยิงได้สิบเจ็ดเสียยี่สิบสี่ส่วนอาร์เซนอลก็ยังดีอยู่ตอนนี้ ขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางนะ ยี่สิบสามคะแนนแข่งสิบสี่ชนะเจ็ดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปห้านะยิงได้สิบเจ็ดเสียยี่สิบก็ ประตูได้นี่สูสีกันนะอาร์เซนอลสิบเจ็ดเอเวอร์ตันสิบเจ็ดแต่ประตูเสียนี่ ทางอาร์เซนอลดีกว่านะยี่สิบลูกกับยี่สิบสี่ลูกอันนี้คือผลงานในตารางของทั้งสองทีม หกแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมนะฟอร์มของเอเวอร์ตันนี่ไม่ดีมากๆเลยนะหกแมตช์ล่าสุดนี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้า สามนัดหลังสุดนี่คือแพ้รวดเลยนะแพ้ลิเวอร์พูลไป สี่หนึ่ง แพ้เบรนท์ฟอร์ดแพ้แมนซีนะแล้วก็มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับสเปอร์ก่อนหน้านั้นมีแพ้วูฟแพ้วัตฟอร์ดคือแพ้เละเลยลูกทีมของลาฟาตอนนี้ฟอร์มไม่ดีแล้วก็มีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเอเวอร์ตันนะส่วนฟอร์มของอาร์เซนอลหกแมตช์ล่าสุดนี่สวนทางกับทางเอเวอร์ตันเลยชนะได้สี่แล้วก็แพ้ไปสองแพ้สองนี่ก็คือแพ้ลิเวอร์พูลกับแพ้แมนยูนะแต่ถ้าเจอทีมเกรดกลางๆเกรดท้ายตารางเนี่ยอาร์เซนอลเก็บได้เรียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลวัตฟอร์ดเลสเตอร์และก็ลีดนะอาร์เซนอลชนะได้หมดแล้วก็เจอกับพวกนี้อาร์เซนอล clean sheet ตลอดนะชนะลีด สองศูนย์ ชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ วัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ นิวคาสเซิล สองศูนย์ ถ้าไม่เจอทีมใหญ่จริงๆนี่อาร์เซนอลเสียประตูค่อนข้างยากนะเจอลิเวอร์พูลเนี่ยแต่โดนไปสี่ลูกเจอแมนยูโดนไปสามลูกนะเจอทีมใหญ่อาร์เซนอลเล่นจะไม่ค่อยดีนะแต่เจอตอนเนี้ยเจอทีมกลางตารางทีมท้ายตารางอาร์เซนอลทำได้ดีแล้วก็กองหลังแจ่มเลยนะไม่เสียประตูเลยเวลาเจอทีมกลางตารางหรือท้ายตารางมาดูประตูได้เสียของทั้งสองทีมกันหน่อยเอเวอร์ตันสิบหกนัดยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบเจ็ดก็ยิงไม่เยอะอะเฉลี่ยนัดละลูกหน่อยๆเนาะแต่เสียมากกว่านะเสียเฉลี่ย หนึ่งจุดหกเก้า ประตูต่อนัดส่วนอาร์เซนอลนี่ยิงได้ หนึ่งจุดหกห้า ประตูต่อนัดนะยี่สิบแปดลูกแล้วก็เสียยี่สิบลูกเฉลี่ยนัดละลูกนิดๆนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่สำหรับกองหลังของอาร์เซนอลเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันหน่อยเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะเอเวอร์ตันลูกทีมของลาฟาอย่างที่บอกนะตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ที่ลงสนามไม่ได้เลยก็มีคาเวิร์ดเลวินที่ยังเจ็บยาวนะเยรี่มีน่าอังเดโกเมสดูกูเล่แล้วก็ซิกูซันนี่ลงไม่ได้เลยนะลอนดอนนี่ก็ยังฟิตแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า สี่ สี่ สอง สำหรับลูกทีมของลาฟานะโกเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นเบนกอฟฟี่กับไมเคิลคีนทางฝั่งซ้ายเป็นลูกาดินทางฝั่งขวาเป็นเชมุสโคแมนกัปตันทีมเนาะมิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวยังเป็นดูกูเล่ดูกูเล่ไม่แน่นะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะเพราะว่ากราฟิกมันขัดแย้งกันหน่อยนะว่าลงสนามไม่ได้แต่ว่าในกราฟิกนี้เอามายืนนะตอนนี้มิดฟิลด์ตัวกลางของเอเวอร์ตันนี่ค่อนข้างมีปัญหานะอ่ะก็ดูตามกราฟิกนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นดูกูเล่ยืนคู่กับอลันทางฝั่งซ้ายเป็นอีโวบี้เด็กเก่าอาร์เซนอลนะทางฝั่งขวาเป็นแอนดรอสทาวเซนข้างหน้าเป็นลิชาลิชาลิสันกับดัมมาไลเกรก็ดูตัวก็ยังพิกลพิการหน่อยนะสำหรับเอเวอร์ตันช่วงนี้นะคาเวิร์ดเลวินศูนย์หน้าตัวหลักก็ลงไม่ได้ลิชาลิสันตอนนี้ฟอร์มตกมากๆเลยนะยิงไม่ได้มา ห้าหก นัดติดกันแล้วนะสำหรับลิชาลิสันเดี๋ยวมาดูทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลหน่อย ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะตัวที่ยังเจ็บอยู่ก็ยังเป็นตัวเดิมชาก้ากับโคลาซินัสนะยังลงสนามไม่ได้สองตัวนี้แต่ก็ไม่น่าจะมีผลต่อเกมของอาร์เซนอลมากมายนะเพราะตอนนี้สองตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะ วันนี้สื่อคาดว่าอาร์เซนอลจะลงสนามในแผน สี่ ห้า หนึ่ง นะโกเป็นอารอนแรมสเดลนะโกที่ฮอตที่สุดในชั่วโมงนี้ของ พรีเมียร์ลีกเลยอารอนแรมสเดลเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นเบนไวท์กับกาเบรียลมาการเยสทางฝั่งซ้ายเป็นนูโน่ตาวาเลสนะตอนนี้เบียดคีแลนเทียนี่เป็นตัวสำรองเลยได้ลงสนามทุกนัดเลยนะตาวาเลสนี่ สี่ห้า นัดหลังสุดยึดตัวจริงมาตลอดทางฝั่งขวาเป็นโทมิยาสุมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นปาเต้ แล้วก็ยืนคู่กับสมิธโลแล้วก็โอเดการ์ดนะวันนี้อัดกลางห้าตัวเลยนะทางฝั่งซ้ายเป็นมาติเนลลี่ฝั่งขวาเป็นซาก้าเนาะก็เป็นดาวรุ่งทั้งหมดเลยนะห้าตัวนี้คือปาเต้เห็น ตัวใหญ่ๆดำๆอย่างนี้อายุเพิ่งยี่สิบห้าเองนะแล้วก็เด็กน้อยทั้งหลายนะทั้งซาก้าสมิธโลโอเดการ์ดมาติเนลลี่นี่ยี่สิบต้นๆเองนะมาติเนลลี่นี่เพิ่งจะยี่ยังไม่ถึงยี่สิบเลยมิดฟิลด์ตรงกลางนี่ ดาวรุ่งทั้งหมดนะข้างหน้าก็วันนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นลากาเซตนะเนื่องจากโอบาเมยองนี่ฟอร์มตกขนาดหนักเลยนะยิงไม่ได้มาจะเป็นสิบนัดแล้วนะยิงได้แต่ลูกโทษนะยิงเป็น open play นี่ยิงไม่ได้เลยนัดนี้ก็จะลองสลับสับเปลี่ยนมาเป็นอเล็กซองลากาเซตนะนี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้ให้ทีมเยือนอาร์เซนอลมาต่อปอนะเนื่องจากฟอร์มที่มันไม่ดีของเอเวอร์ตันนะราคามันถึงขยับมาอยู่ทางฝั่งอาร์เซนอลนะที่ราคาปอแล้วก็สูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมาผมจะเลือกไปทางทีมไหน วันนี้ผมเลือกไปทางทีมเยือนอาร์เซนอลนะ สถิติที่เจอกันมาค่อนข้างสูสีนะแต่ว่าชั่วโมงนี้ฟอร์มอาร์เซนอลดีกว่าทางเอเวอร์ตันชัดเจนอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วเนาะลาฟาตอนนี้มันคือเป็นโค้ชที่เขาเรียกว่าไงอะตกยุคไปแล้วอะ มันเป็นโค้ชที่เก่งในช่วงสมัยปี สองพัน นะแต่ตอนนี้มันจะ สองพันยี่สิบ กว่าแล้วมันจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะลาฟามันเป็นโค้ชตกยุคไปแล้วนะตอนนี้ไม่น่าจะ โอเคกับการในคุมทีมในฟุตบอลสมัยใหม่แล้วก็ฟอร์มของ เอเวอร์ตันก็บ่งบอกได้อย่างดีว่าเล่นไม่ดีเลยช่วงนี้แล้วก็มีตัวเจ็บเยอะนะส่วนทางกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลอย่างที่บอกอย่างที่ดูไปเมื่อกี้ เจอทีมกลางตารางเจอทีมท้ายตารางนี่อาร์เซนอลชนะได้หมดเลยแล้วก็เก็บ clean sheet ด้วยสถิติตรงนี้น่าสนใจมากอาร์เซนอลจะแพ้แต่ทีมใหญ่นะช่วงหลังๆนี้เจอทีมกลางตารางนี่อาร์เซนอลเก็บเรียบนะแล้ววันนี้มาต่อปอ ผมมั่นใจว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะเบียดเอาชนะได้นะเพราะว่า คาเวิร์ดเลวินก็ยังลงไม่ได้เกมรุกของทาง เอเวอร์ตันไม่น่ากลัวนะทางฝั่งซ้ายเป็นอีโวบี้ก็ไม่น่ากลัวทางฝั่งขวาเป็นทาวเซนก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะและกองหลังของอาร์เซนอลชุดนี้ผมคิดว่าเอาอยู่นะวันนี้ผมเลือกไปที่อาร์เซนอลทีมเยือนนะที่ราคาต่อปอเดี๋ยวมาดูสามคู่ที่เหลือกันหน่อยว่าผมจะเลือกใครเนาะ สามคู่ที่เหลือ จะเป็นบอลอิตาลีเนาะอิตาลีเอมโปลีกับอูดิเนเซ่ วันนี้เปิดมาที่เสมอเอมโปลีนะก็ยังมั่นใจเจ้าบ้านน่าจะเล่นได้ดีกว่าอูดิเนเซ่อูดิเนเซ่เล่นในบ้านดีแต่เยือนไม่ค่อยดีนะสำหรับอูดิเนเซ่เอมโปลีก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะแต่ว่า วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านราคาเสมอยังเลือกไว้ที่เอมโปลีเจ้าบ้าน คู่ที่สองเป็นกายาลี่เจอกับโตริโน่นะโตริโน่กับกายาลี่ราคาวันนี้ให้ทีมเยือนมาต่อ ปอนะโตริโน่ต่อปอผมเชื่อว่าคู่นี้โอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะเป็นบอลสกอร์ต่ำทั้งคู่สกอร์ต่ำเนี่ยผมมองว่าน่าจะเสมอนะคู่นี้อาจจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ด้วยซ้ำเป็น ทีมที่ศูนย์หน้าไม่คมทั้งคู่นะยิงน้อยทั้งคู่สำหรับกายาลี่กับโตริโน่ผมมองว่ามุมเสมอค่อนข้างสูงนะให้ลองเจ้าบ้านกายาลี่ไป ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นบอลสเปนนะเกตาเฟ่เจอกับแอตเลติกบิลเบา วันนี้ให้บิลเบาต่ออยู่ปอผมยังเชื่อว่าทีมใหญ่ อย่างบิลเบานะบิลเบาใหญ่กว่าเกตาเฟ่เนาะก็อย่างที่เรารู้กันตอนนี้อันดับในตารางก็สูงกว่าฟอร์มก็ดีกว่านะบิลเบานี่ชนะมาสองนัดติดแล้วนะนัดนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้อีกนัดเป็นสามนัดติดนะวันนี้ ต่อปอผมเลือกไปที่บิลเบานะโอเคสี่ทีมทีมอันดับหนึ่งเลยวันนี้อาร์เซนอลนะต่อปอนะเลือกเป็น วี ไอ พี อันดับหนึ่ง แล้วก็มีเอมโปลีราคาเสมอแล้วก็กายาลี่ราคารองอยู่ที่ปอนะแล้วก็บิลเบาราคาต่อปอวันนี้บอลปอเยอะเนาะบอลสูสีกันสี่คู่นี้ราคาต่อกันไม่ขาดเป็นราคาเสมอกับราคาปอนะก็ตามกราฟิกนี้เลยเอมโปลีกายาลี่อาร์เซนอลแล้วก็บิลเบา สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ แอท เอส ซี เอส เอ็น นะที่แปะไว้นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะก็หรืออยากจะถามทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้ส่วนอีกสองช่องทางก็เป็น Facebook กับ YouTube นะชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็แอด เข้าไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดทุกอย่างเนาะก็จะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะผมก็จะได้ทำคลิปออกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันนะใครสะดวกดู YouTube ก็ดูที่ YouTube ได้ใครสะดวกดูที่ Facebook ก็ดูที่ Facebook นะกดติดตามไว้เลยทั้งสองช่องทางเนาะผมก็จะอัพคลิปไว้ทั้งสองช่องทางเป็นประจำทุกวันทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เนาะโอเควันนี้ฝากไว้ตามกราฟิกนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ